สวัสดีนะครับ สวัสดีสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีนักลงทุนทุกท่านนะครับ เจอกันกับเราเป็นประจำทุกวันนะครับ เพจบลูบอลเด็ดทางช่องทาง YouTube วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราก็มีบอลดีๆ น่าลุ้นน่าเชียร์มาพรีวิววิเคราะห์เจาะลึก ฟันธงลงสกอร์ให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังอีกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จัดสเต็ป ห้า ให้นะครับ เป็นฟุตบอลฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย สอง คู่และฟุตบอลเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ สาม คู่นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังการพรีวิว ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ให้คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์และกดติดตามเพจบลูบอลเด็ดด้วยนะครับผม คู่แรกของเราวันนี้ครับ ไปกันที่ฟุตบอลฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายพาลเมรัสจากบราซิลพบกับโบตาโฟโกจากบราซิลครับ คู่นี้เตะที่สนามลินคอนเฟอเรนเชียลฟิลด์นะครับ เวลาทำการแข่งขัน ห้าทุ่มตรงตามเวลาในบ้านเรา ราคาบอลคู่นี้พาลเมรัสต่อปปลบห้า เราไปดูสถิติที่น่าสนใจและรายละเอียดของเกมคู่นี้กันครับ ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ Ford Mob สี่พันหกร้อยเก้าสิบแปด คน ให้พาลเมรัสมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เสมอกันมี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ และโบตาโฟโกมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เราไปดูฟอร์มคู่นี้ในรอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมากันนะครับ เริ่มกันที่พาลเมรัสเสมออินเตอร์ไมอามี่มา สอง ประตูต่อ สอง ชนะอัลอาลี สอง ประตูต่อ ศูนย์ เสมอปอโต้ ศูนย์ศูนย์ ด้านโบตาโฟโกแพ้แอตมาดริดมา หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ชนะเปเอสเช หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ และชนะซีแอตเทิลซาวเดอร์มา สอง ประตูต่อ หนึ่ง สถิติ Head to Head ที่เคยพบกันทั้งหมดของคู่นี้ครับพาลเมรัสเอาชนะโบตาโฟโกได้ สิบสาม นัดเสมอกัน เจ็ด นัด ส่วนโบตาโฟโกเอาชนะพาลเมรัสได้ เก้า นัด พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้นะครับ by พงโกล้มโต๊ะ วี ไอ พี เป็นศึกคัพเวิลด์คัพรอบน็อกเอาท์ที่เป็นการโคจรมาพบกันของ สอง ทีมจากบราซิล โดยทางฝั่งของพาลเมรัสพวกเขาเข้ารอบมาด้วยการเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม A ด้วยการชนะ หนึ่ง และเสมอ สอง ขณะที่ฝั่งของทีมโบตาโฟโกพวกเขาเป็นแชมป์บราซิลชุดปัจจุบัน และก็ยังเป็นแชมป์อเมริกาใต้สมัยล่าสุดด้วยครับโบตาโฟโกเข้ารอบมาเป็นที่ สอง ของกลุ่ม B นะครับโดยเกมล่าสุดทำเซอร์ไพรส์คือการเชือดแชมป์ยุโรปอย่างเปเชไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ เรทราคาเปิดออกมาให้พาลเมรัสเป็นฝ่ายต่อปอปอครับ แนะนำว่าอยู่ฝั่งรองโบตาโฟโกดีกว่าครับ เพราะเกมนี้เป็นรอบน็อกเอาท์น่าจะเล่นกันอย่างรัดกุมไม่มีใครอยากเป็นฝ่ายพ่ายแพ้และก็รู้จักสไตล์บอลของกันและกันเป็นอย่างดี จึงมองว่ารูปเกมน่าจะสูสีครับ ดังนั้นแนะนำว่าอยู่รองโบตาโฟโกดีที่สุดครับ เชื่อว่ามีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่า สกอร์ที่คาดของคู่นี้ครับ พาลเมรัสเสมอกับโบตาโฟโกในเวลา สอง ประตูต่อ สอง ครับ คู่ที่ สอง วิเคราะห์ฟุตบอลฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเบนฟิก้าตัวแทนจากโปรตุเกสพบกับเชลซีตัวแทนจากอังกฤษครับ คู่นี้เตะที่สนาม Bank of America Stadium นะครับ เวลาทำการแข่งขันตีสามตรง ตามเวลาในบ้านเรา ราคาบอลคู่นี้เชลซีต่อ ศูนย์จุดสองห้า ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตของผู้ชมทางเว็บไซต์ ห้าพันสามร้อยหนึ่ง คน ให้เบนฟิก้ามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เสมอกันมี สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ และเปอร์เซ็นต์ที่เชลซีจะชนะมี หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เราไปดูฟอร์ม สาม เกมหลังรอบแบ่งกลุ่มของ สอง ทีมนี้กันครับ เริ่มกันที่เบนฟิก้านะครับ เอาชนะบาเยิร์นมิวนิกไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ชนะโอ๊กแลนด์ซิตี้ หก ประตูต่อ ศูนย์ เสมอโบคาจูเนียร์ สอง ประตูต่อ สอง ด้านเชลซีครับ ชนะตูนิสมา สาม ประตูต่อ ศูนย์ แพ้ฟลาเมงโก้ หนึ่ง ประตูต่อ สาม และชนะลอสแองเจลิส เอฟ ซี สอง ประตูต่อ ศูนย์ ครับ สถิติ head to head ของคู่นี้นะครับ ระหว่างเบนฟิก้ากับเชลซี คู่นี้เคยเจอกันแค่ สาม ครั้งนะครับ เป็นทางด้านเชลซีเอาชนะไปได้ทั้งหมด สาม นัด พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาด by เจ เค อีเลฟเว่น เกมนี้เชื่อว่าเชลซีเหนือกว่าและน่าจะปิดจ็อบได้ในเวลา เก้าสิบ นาที แม้อาจจะเป็นการเผชิญหน้ากันเองของ สอง ทีมที่มาจากทวีปยุโรป ทว่าสไตล์การเล่นกับมาตรฐานของสิงห์บลูชุดนี้ดุดันกว่าและสดกว่าพอสมควรครับ ยิ่งทางด้านกองหน้าตัวใหม่ของเชลซีอย่างเลียมดีแลบที่ประเดิมสกอร์แรกได้ไปแล้วในแมตช์ล่าสุดยิ่งทำให้โมเมนตัมของทีมและเจ้าตัวไปในทิศทางที่บวกมากยิ่งขึ้น จริงอยู่ที่เบนฟิก้าเคยเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกมาในรอบที่แล้วก็จริงแต่อีก สอง เกมที่เหลือแทบจะวัดระดับอะไรไม่ได้เลยครับ จุดแข็งของพวกเขาอาจจะอยู่ที่เกมรุกแดนบนตัดภาพมาดูแนวรับที่ก็อาจจะเป็นจุดอ่อนของพวกเขาเหมือนกัน ฉะนั้นเกมวันนี้ไม่แปลกที่จะขอเทใจไปต่อเชลซีเต็มระบบครับผมสกอร์ที่คาดของเกมคู่นี้ครับ เชลซีเอาชนะเบนฟิก้าไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง คู่ที่ สาม ไปกันที่ฟุตบอลเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ครับ มอนทรีออลอิมแพคเปิดสนามเชลอินเนอร์จีสเตเดียมรับการมาเยือนนิวยอร์กซิตี้ คู่นี้คิกออฟกันเวลา หกโมงเช้า สามสิบ นาทีตามเวลาในบ้านเรานะครับ ราคาบอลคู่นี้บอลเสมอ ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตของผู้ชมทางเว็บไซต์ สองร้อยสี่สิบสอง คน ให้เจ้าบ้าน มอนทรีออล อิมแพค มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันมี ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ด้านผู้มาเยือนอย่าง นิวยอร์กซิตี้ มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เราไปดู สอง นักเตะที่ทำประตูได้มากที่สุดในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ของคู่นี้กันครับ ทาง มอนทรีออล อิมแพค นะครับ มีพรินซ์โอวูซู ลงไป สิบเก้า แมตช์ทำไป สอง แอสซิสต์ ไปดูที่คาดการณ์ เอ็กซ์ จี เจ็ดจุดหนึ่งแปด ทำไป เจ็ด ประตูครับ ด้าน นิวยอร์กซิตี้ มีฮันเนส ทานวูฟนะครับ ลงไป สิบแปด แมตช์ทำไป สอง แอสซิสต์ ไปดูที่คาดการณ์ เอ็กซ์ จี สี่จุดสามเก้า ทำไป แปด ประตู สถิติ Head to Head ที่เคยพบกันทั้งหมดของคู่นี้นะครับ มอนทรีออล อิมแพค เอาชนะ นิวยอร์กซิตี้ ไป สี่ นัด เสมอกัน ห้า นัด ส่วน นิวยอร์กซิตี้ เอาชนะ มอนทรีออล อิมแพค ไป สิบสาม นัด วิเคราะห์ฟุตบอลเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์จะโฟกัสไปที่มอนทรีออลอิมแพคครับที่จะเตรียมเปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวยอร์กซิตี้มองจากภาพรวมต้องยอมรับว่าทางมอนทรีออลอิมแพคกำลังมีปัญหาจากการแพ้มา สอง จาก สาม เกมหลังและเพิ่งโดนซินซินเนติบุกมาชนะถึงถิ่นได้ หนึ่ง ประตูต่อ สาม แม้เกมนี้จะได้เล่นในบ้านต่อเนื่องแต่มองแล้วยังเหนื่อยพอสมควร ขณะที่นิวยอร์กซิตี้ครับกลับมาระเบิดฟอร์มหลังเอาชนะแอตแลนตายูไนเต็ด สี่ ประตูต่อ ศูนย์ แถมภาพรวมดูเหมือนว่าพวกเขาจะมีเวลาเตรียมตัวมากกว่า เมื่อพิจารณาจากเรทราคาเปิดให้ บอลเสมอนะครับยังมองไปที่ทีมเยือนน่าจะเสี่ยงอยู่พอสมควร สกอร์ที่คาดของเกมคู่นี้ครับนิวยอร์กซิตี้บุกมาเอาชนะมอนทรีออลอิมแพคได้ สาม ประตูต่อ สอง ครับอยู่สูงและกันคู่นี้ ไปต่อกันคู่ที่ สี่ นะครับ วิเคราะห์ฟุตบอลเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์โตรอนโต เอฟ ซี นะครับเปิดบ้าน บี เอ็ม โอ Field รับการมาเยือนพอร์ตแลนด์ทิมเบอร์คู่นี้เตะเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาในบ้านเราครับ ราคาบอลคู่นี้พอร์ตแลนด์ทิมเบอร์ต่อ ศูนย์จุดสองห้า ใครชนะในเกมนี้นะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตของผู้ชมทางเว็บไซต์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คนให้เจ้าบ้านโตรอนโต เอฟ ซี มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันมี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้านผู้มาเยือนอย่างพอร์ตแลนด์ทิมเบอร์มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เราไปดูฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของคู่นี้กันครับ เริ่มกันที่เจ้าบ้านโตรอนโต เอฟ ซี นะครับ เสมอนิวยอร์กเรดบูลมา หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง แพ้ชาร์ลอต ศูนย์ ประตูต่อ สอง แพ้ฟิลาเดลเฟียยูเนียน หนึ่ง ประตูต่อ สอง แพ้เนชวิลล์มา หนึ่ง ประตูต่อ สอง และชนะมอนทรีออลมา หก ประตูต่อ หนึ่ง ฟอร์มเกมเหย้าในลีกแข่ง สิบเอ็ด ชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ เจ็ด ได้ หก เสีย สิบสาม ประตู ด้านฟอร์ม ห้า นัดหลังของพอร์ตแลนด์ทิมเบอร์นะครับ เสมอซานโฮเซเอิร์ธเควกมา หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ชนะเซนหลุยมา สอง ประตูต่อ หนึ่ง ชนะโคโลราโดลาปิส สอง ประตูต่อ หนึ่ง แพ้ออร์แลนโดซิตี้ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ และเสมอซานโฮเซเอิร์ธเควก ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ฟอร์มเกมเยือนในลีกแข่ง แปด ชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ สาม ได้ สิบสอง ประตูเสีย สิบเอ็ด ประตูครับ สถิติ Head to Head ที่เคยพบกันของคู่นี้นะครับ เจ้าบ้านโตรอนโตซิตี้เอาชนะพอร์ตแลนด์ไปได้ ห้า นัดเสมอกัน สอง นัด ด้านพอร์ตแลนด์ทิมเบอร์เอาชนะโตรอนโตซิตี้ได้ สี่ นัด preview ก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ครับ เกมในคู่นี้ต้องยอมรับว่าโตรอนโต เอฟ ซี อยู่ในจุดที่น่าเป็นห่วงพอสมควรครับ หลังไม่ชนะต่อเนื่องมา สี่ จาก ห้า เกมหลัง สืบเนื่องจากปัญหาอาการบาดเจ็บที่มีอยู่เต็มทีมในเวลานี้ กับการคาดหวังให้พวกเขายกระดับฟอร์มกลับมาเห็นทีจะยากพอสมควรครับ ขณะที่พอร์ตแลนด์ทิมเบอร์กับภาพรวม ไม่ถึงกับเป็นปัญหานักแม้จะมีตัวเจ็บเข้ามาบ้างขณะที่ฟอร์มถือว่าอยู่ในจุดที่หวังผลได้ เพราะหลุดแพ้เพียงเกมเดียวจาก ห้า นัดหลัง ประกอบกับฟอร์มในช่วงเวลานี้พวกเขาก็โกยแต้มติดต่อกันให้เห็นมาแล้วมองเหลี่ยมลุ้น ถือว่าลุ้นได้ยังไงก็น่าจะคว้าชัยกลับออกไปได้ครับผม สกอร์ที่คาดของเกมคู่นี้ครับพอร์ตแลนด์ทิมเบอร์เอาชนะเจ้าบ้านโตรอนโต เอฟ ซี ไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ ปิดท้ายกันด้วยคู่นี้ครับ คู่ที่ ห้า ฟุตบอลเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ฮุตตันไดนาโมเปิดบ้าน บี บี วี เอ คอนพาสสเตเดียมรับการมาเยือนเซนต์หลุยส์ซิตี้คู่นี้เตะเวลา เจ็ดโมงสามสิบ นาทีตามเวลาในบ้านเราครับ ราคาบอลคู่นี้ฮุตตันไดนาโมต่อ ศูนย์จุดห้า ห้า ใครชนะคู่นี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ หนึ่งร้อยเจ็ด คนให้เจ้าบ้านฮุตตันไดนาโมมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันมี ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ด้านผู้มาเยือนอย่างเซนต์หลุยส์ซิตี้มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เราไปดูนักเตะที่ทำประตูมากสุดในรายการนี้ของคู่นี้กันครับเริ่มกันที่ฮุตตันไดนาโมนะครับมีทางด้านเอเซเกลปอนเซ่ลงไป สิบเจ็ด นัดทำไปหนึ่งแอสซิสต์ประตูที่คาดการ เอ็กซ์ จี ห้าจุดเจ็ดศูนย์ ทำไป สี่ ประตูด้านเซนต์หลุยส์ซิตี้ครับมีทางด้านจูอัลคลาวครับลงไป สิบแปด แมตช์ทำไปศูนย์แอสซิสต์ประตูที่คาดการ เอ็กซ์ จี ห้าจุดสามห้า ทำไป หก ประตูครับ สถิติ Head to Head ที่เคยพบกันทั้งหมดของคู่นี้นะครับฮุตตันไดนาโมชนะเซนต์หลุยส์ซิตี้ได้หนึ่งนัดเสมอกันไปสองนัดด้านเซนต์หลุยส์ซิตี้เอาชนะฮุตตันไดนาโมได้สามนัด พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ครับฮุตตันไดนาโมกำลังเผชิญปัญหาเรื่องฟอร์มการเล่นพอสมควรหลังหลุดแพ้มาสามเกมติดแถมแต่ละเกมมักแพ้แบบเละเทะมาทั้งสิ้นกับเกมนี้แม้จะได้เล่นในบ้านตัวเองครับแต่ต้องยอมรับว่ายังคาดหวังลำบากกับผลงานในบ้านเวลานี้ขณะที่เซนต์หลุยส์ซิตี้แม้ฟอร์มจะไม่ดีกว่ากันสักเท่าไหร่หลังเพิ่งแพ้ออร์แลนโดซิตี้มาสองประตูต่อสี่ทว่าพวกเขามีแนวโน้มจะยกระดับการเล่นกลับมาได้ง่ายกว่าเพราะเกมรุกถือว่าเป็นไม้เด็ดกับโอกาสหวังลุ้นแต้มกลับไปยังมองว่าทางเซนต์หลุยส์ซิตี้มีลุ้นอยู่เยอะเลยทีเดียวครับสกอร์ที่คาดของเกมคู่นี้ครับเซนต์หลุยส์ซิตี้บุกมายันเสมอฮุตตันไดนาโมได้สองประตูต่อสอง โอเคนะครับสำหรับวันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมก็จัดพรีวิวฟุตบอลให้ ห้า คู่นะครับมีคู่ไหนบ้างและผมลงสกอร์ให้เท่าไหร่เราไปสรุปกันเลยดีกว่าครับ คู่แรกฟุตบอลฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายพาลเมรัสจากบราซิลพบกับโบตาโฟโกจากบราซิลครับคู่นี้พาลเมรัสต่อปปลบห้าผมให้เสมอกันในเวลา สอง ประตูต่อ สอง ครับคู่ที่สองฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเบนฟิก้าพบกับเชลซีคู่นี้เชลซีต่อ ศูนย์จุดสองห้า ผมให้เชลซีชนะไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง คู่ที่สาม ฟุตบอลเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์มอนทรีออลอิมแพคเปิดบ้านรับการมาเยือนนิวยอร์กซิตี้ คู่นี้ผมให้นิวยอร์กซิตี้เอาชนะเจ้าบ้านมอนทรีออลอิมแพคไป สาม ประตูต่อ สอง นะครับบอลราคาเสมอ คู่ที่สี่โตรอนโต เอฟ ซี เปิดบ้านรับการมาเยือนของพอร์ตแลนด์ทิมเบอร์คู่นี้พอร์ตแลนด์ทิมเบอร์ต่อ ศูนย์จุดสองห้า ผมให้พอร์ตแลนด์ทิมเบอร์เอาชนะโตรอนโตซิตี้ไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง และคู่ที่ห้าครับฮุตตันไดนาโมพบกับเซนต์หลุยส์ซิตี้คู่นี้ฮุตตันไดนาโมต่อ ศูนย์จุดห้า นะครับผมให้เซนต์หลุยส์ซิตี้บุกมายันเสมอฮุตตันไดนาโมได้ สอง ประตูต่อ สอง ครับสถิติทั้งหมดและข้อมูลต่างๆที่ผมรวบรวมมาพรีวิววิเคราะห์เจาะลึกฟันธงลงสกอร์ให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังผมรวบรวมมาจากเว็บไซต์ทั้งไทยและต่างประเทศนะครับคุณผู้ชมมั่นใจคู่ไหนถูกใจคู่ไหนก็ไปคิดวิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองได้ตามสบายเลยครับและฝากคุณผู้ชมกดไลค์ให้คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์และกดติดตามเพจบลูบอลเด็ดทางช่องทาง YouTube และ TikTok ด้วยนะครับผมสุดท้ายนี้ขอให้คุณผู้ชมโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆรับทรัพย์มากมายเงินทองไหลมาเทมานะครับลาไปแล้วนะครับผมพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ